สตอเฟลคือฮันนี่แบดเจอร์ที่โด่งดังมาจากการที่มันเป็นเจ้าแห่งการหลบหนี มันเป็นฮันนี่แบดเจอร์ที่ถูกเลี้ยงดูโดยมนุษย์ แต่เจ้านี่มีความพิเศษกว่าตัวในธรรมชาติ ในเรื่องที่ดูเหมือนมันจะฉลาดและแสบกว่าตัวอื่น ประวัติของสตอเฟลนั้นโชกโชน ไม่นับเรื่องที่มันหนีออกจากบ้านได้หลายครั้ง มันยังเป็นเหตุให้สัตว์ตัวอื่นต้องตาย แถมยังเคยไปตีกับสิงโตถึงสองครั้ง และนี่คือเรื่องราวของฮันนี่แบดเจอร์ตัวนี้ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งหรือหากต้องการสมัครสมาชิกก็ทำได้เช่นกันนะครับ เรื่องราวเล็กๆของสตอเฟล ฮันนี่แบดเจอร์ตัวนี้ถูกเลี้ยงดูโดยเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโมโฮโรโฮโร โดยเจ้าสตอเฟลถือเป็นขวัญใจของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแห่งนี้ เมื่อยังเล็กมันถูกชาวบ้านในพื้นที่รบกวนที่อยู่อาศัย เป็นเหตุให้ครอบครัวของมันต้องจากไป แต่ยังโชคดีที่มันรอดมาได้ด้วยเหตุนี้สตอเฟลจึงถูกนำตัวมาส่งในศูนย์แห่งนี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปี แรกๆสตอเฟลก็ไม่ได้ถูกกักขังอยู่แบบนี้ มันได้รับอนุญาตให้เที่ยวเตะ จนมันได้พบเข้ากับฮันนี่แบดเจอร์ตัวเมียถึงสองตัว ที่อยู่ในความดูแลของศูนย์ ดูเหมือนมันจะเข้ากันได้ดีกับตัวเมียทั้งสอง แต่ในที่สุดฮันนี่แบดเจอร์ตัวเมียทั้งสองก็ต้องกลับคืนสู่ป่าแต่สตอเฟลนั้นต่างออกไป มันไม่สามารถไปไหนได้ เนื่องจากมันถูกเลี้ยงดูโดยมนุษย์มาตั้งแต่เด็ก มันจึงอยู่ในธรรมชาติไม่ได้ ในระหว่างที่มันอยู่ในศูนย์ สตอเฟลก็ได้สร้างความเสียหายให้กับศูนย์อย่างมาก มันฆ่าสัตว์ขนาดเล็ก กระต่ายหรือแม้แต่อินทรีสีน้ำตาลที่โตเต็มวัยก็ถูกมันฆ่า นอกจากนี้มันยังชอบหนีไปก่อความวุ่นวายที่บ้านพักแถวๆนั้น จนถูกร้องเรียนมามากมาย และด้วยความบ้าคลั่งของสตอเฟลมันไล่กัดพนักงานในครัว ฉีกกระเป๋าและทำลายหลายๆสิ่งที่มันพบ จนในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็ตัดสินใจให้มันอยู่ในค่ายที่มีพื้นที่ ยี่สิบห้า ไร่ มีต้นไม้และหญ้าตามธรรมชาติ แต่อย่างไรก็ตาม มันก็หนีออกมาจากค่ายได้อยู่ดี จนมีเจ้าหน้าที่ตามไปพบมัน ในตอนที่มันกำลังต่อสู้กับสิงโต และจบลงด้วยการต้องพามันไปหาหมอ และพักรักษาตัวนานถึงสองเดือนเมื่อมันออกมาจากโรงหมอ มันถูกส่งไปที่ค่ายแห่งเดิม แต่แล้วมันก็หนีไปสู้กับสิงโตอีกรอบ ซึ่งรอบนี้มันทำสิงโตไว้เจ็บแสบ ด้วยการกัดลูกบอลของสิงโตหนุ่ม ที่มันทะเลาะด้วย โชคยังดีที่มันยังคงรอดกลับมาได้ หลังจากที่มันหลบหนีไปได้หลายครั้ง ในที่สุดก็มีผู้สนับสนุนสร้างบ้านใหม่ให้กับฮันนี่แบดเจอร์ตัวแสบนี้ แน่นอนว่ามันถูกสร้างเพื่อป้องกันการหลบหนี มันเป็นดังเรือนจำอัลคาทรัส แต่แล้วมันก็ยังหนีไปได้อย่างง่ายดายสตอเฟลสามารถใช้เครื่องมือที่ถูกทิ้งไว้ในบ้านของมัน เพื่อช่วยในการปีนออกมา หลังจากนั้นมันยังสามารถขุดดินและยังดึงกลอนประตูรั้วที่เป็นแนวป้องกันสุดท้ายออกมาได้อย่างง่ายดาย ที่สำคัญคือมันยังพาเพื่อนตามมาได้ด้วย แต่หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็พยายามปรับปรุงที่อยู่อาศัยของสตอเฟลเพื่อป้องกันไม่ให้มันหลบหนีได้ง่ายๆ แต่มันก็ยังหนีออกมาจนได้ แม้จะไม่บ่อยเท่าแต่ก่อนก็ตาม สตอเฟลตอนนี้เป็นเช่นไรสตอเฟลที่มีอายุมากขึ้น ได้ย้ายมาอยู่สวนสัตว์เอ็กซ์มัวในประเทศอังกฤษ ตั้งแต่ปีพศ สอง องห้าหกสี่ แต่มันไม่ได้มาเพียงตัวเดียว มันพาเมียมาด้วย และผู้ดูแลสวนสัตว์ก็ค่อนข้างหนักใจในการดูแลตัวแสบพวกนี้ สโตเฟลสองผัวเมียเป็นคู่รักชาวแอฟริกัน หรือที่รู้จักกันดีในชื่อฮันนี่เบเจอร์ มันมีสติปัญญาที่สูงกว่าตัวที่อยู่ในป่า แม้จะไม่สามารถเอาตัวรอดในป่าก็ตาม เนื่องจากมันถูกเลี้ยงดูโดยมนุษย์ โดยเจ้าหน้าที่ได้กล่าวว่าบ้านใหม่ของพวกมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อพวกมันโดยเฉพาะ มันเป็นสิ่งที่สามารถป้องกันการหลบหนีได้ สุดท้ายเจ้าหน้าที่กล่าวว่านี่เป็นสัตว์ที่ผิดปกติที่จะได้เห็นในสวนสัตว์ และต้องใช้เวลาพอสมควรกว่าที่สตอเฟลสองผัวเมียจะเคยชินกับที่อยู่ใหม่ แต่ในตอนนี้เราสามารถเห็นพวกมันได้เป็นประจำตลอดทั้งวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนบ่ายใกล้แหล่งอาหาร พวกมันชอบแสงแดด และดูเหมือนมันพร้อมจะหนีตลอดเวลา เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่อง สโตเฟล ฮันนี่เบเจอร์ ที่ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าแห่งการหลบหนี สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูและชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงศาลาสาดก็ได้นะครับ สำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย